สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับเราก็กลับมาที่บ้านสวัสถีมาของเก่านะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวคุณแม่แล้วก็ Mr.Jop พี่น้อง นี่ บรรยากาศของเก่านะครับ รถจอดอยู่หันพี่น้อง อันนี้น้องหมาหลายตัวเก่า Mr.Jop อยู่ห้องวะเนาะ เดี๋ยวจะลองของ Mr.Jop เนี่ย ของ Mr.Jop จ็อบ my friend
โอเคโอเค
อันนี้ คุณแม่มาแล้ว พระใส่เนี่ย
แม่ไปเอาเสียให้เพิ่น
เสียผู้ใด
นี่เด้
นี่
เอาง่ายใส่หลายด้วยนี่
ผู้ใดครับ
Mr.Jop
อยู่ในห้อง สวัสดีครับ สบายดีป่ะแม่
จ้ะ Mr.Jop
Mr.Jop
จะไปใส่ให้จำมานี่
ฟังว่านี่
เพิ่นได้ยินเสียง
ได้ยินแล้ว ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ถอดหมวกแล้ว
เมื่อไหร่เขามาเหรียญตั้งใจเจียข้าแต่ไปงาน
Mr.Jop
อะไร เอา my friend
Hey! Oh, Mr. Japan come back แล้ว
You happy?
Yeah, I happy to see Mr. Japan.
Miss you.
Wow, I miss you too, Mr. Japan. You กับ Mr. Monkey เหรอ
เออ Is right.
Yeah, จะกินกับซูชิจะกินเกียงอะไรนะเกียงเจียดใช่ไหม
ยังเพชร
เอาโอเกม เผ็ดโอ้ย I ลืมแล้ว I ลืมแล้ว yeah จะกินกินจะกินจะกิน
มาไหนแกงเผ็ดเรื่องไงไปกินไหม
เนี่ยอยากจะไปกิน
ไปกินปะ
บ่แม่ เออ
เอาแต่ไม่มีไรซ์หรอ
แกงเป็ดแกงเป็ด
ไม่เป็นไรอะ
แม่ซื้อแกงเผ็ดมาสู่เพิ่นกิน
I
ไปไหน
จะไปกินหมูกระทะกับ Mr.
โอ้ ได้ได้คุณจะไปเหรอ
มาตั้งแต่มาสิไปกินอยู่พ่อทาน
แต่เป็นฟรีใช่ไหมเหรอ
ไปเป็นว่าสิมาเลี้ยงหมูกระทะว่าซั่นว่าไปกินหมูกระทะกับ Mr.Japan ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง Mr.Jop เออ
Yeah, free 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 free.
ป้าดเพิ่นอยากกินหมูกระทะเพิ่นบ่ได้กินโดนบ่มีหมูเนาะแม่ก็สิค่ายากงาน
มันนี่ไปสวนมันหมดแล้ว
มันนี่ไปสวรรค์
มันนี่ไปสวรรค์
เห็นกันย่างได้มันนี่ไปสวรรค์
จะกินของ Mr. Japan
เพิ่นว่าเงินเพิ่นว่าเนี่ยก็เพิ่นว่า เงินเพิ่นบ่มีเงินไปสวรรค์มันนี่ไปสวรรค์แล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเงินบ่มีนะครับโอเค FC คิดถึง Mr.Jop คิดถึง FC ไหม
Yeah, คิด
เดี๋ยวว่างๆ จะมารับไปกินข้าวกับคุณสุจิตา
คิดถึง Mr.Japan.
คิดถึง คิดถึงอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวว่างๆ จะมารับไปกินข้าว โอเคไหม
โอเค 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 โอเค
วันนี้
มีพัสดุมา
แม่นครับแม่ วันนี้จะกลับไปซ้อม เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะมารับไปกินข้าว
วันนี้ Mr.Japan ไม่ว่าง
ว้าว
ว้าว
บ๊ายบาย
นั่นก็เป็นบรรยากาศหนึ่งที่คุณครูชินจังนะคะ พอมีเวลาเพิ่นก็ไปสำนึกโรงเรียนเก่าค่ะพี่น้อง โรงเรียนบ้านสาวัตถี ไปหา my friend ของเพิ่น Mr.Jop นะคะ ไปรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ของโรงเรียน เป็นตาฮักตาฮักค่ะ จิตวิญญาณของความเป็นครูเนาะค่ะ ใบเฟิร์นชาแนลก็เคยผ่านมา เห็นความน่ารักของครูชินจังแล้ว อยากให้วัยรุ่นไทยเอาเป็นแบบอย่างตัวอย่างที่ดีๆ นะคะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการสำนึกบ้านเกิด การสำนึกโรงเรียนเก่า การกลับไปเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้มีอุปการะคุณในครั้งเก่าก่อนนะคะพี่น้อง นี่คือแบบอย่างที่ดีของเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะ ถือเป็นแบบอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ดีต่อใจค่ะพี่น้องค่ะ ขอชื่นชมครูชินจังด้วยความจริงใจค่ะ